สวัสดีครับผมครูเอกนะครับเป็นประจำทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับแล้วก็ทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์นะครับทางชั้นเรียนจะเป็นแบบไลฟ์สดนะครับวันนี้วันอาทิตย์อยู่นะครับวันหยุดของทางชั้นเรียนนะครับก็เจอกัน 10 โมงส่วนทาง Channel YouTube นะครับเจอกันทุกเช้านะครับ 7 โมงเช้า นะครับผม วันนี้ยังคงเป็นเลขกลุ่มที่ขอเข้ามาทางชั้นเรียนอยู่นะครับก็เป็นเลขกลุ่ม จำชื่อไม่ได้ 9644 ครูเอกตั้งชื่อว่าพลิ้วไหวในกระแสนะครับนึกชื่อไม่ออกตั้งชื่อรู้ไปนะครับขอมาทางนี้น่าจะเป็นของคุณปิตินะก็เหมือนเดิมนะครับเพราะเวลารู้สึกขอมักจะขอเป็นคู่ๆอย่างนี้แหละนะครับ <laughs> โอเค นะครับก่อนอื่นนะครับครูเอกขอแชร์ลิงก์ไปยังกลุ่ม LINE ก่อนเนาะ เพราะบางคนเนี่ย เวลาจะเปิดเข้ามา Facebook เขาเปิดยากคนอยากเขาเล่นแต่ไลน์เนาะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็น่าจะสามารถลิงก์เข้ามาได้แล้วนะครับ9644 พลิ้วไหวในกระแสจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาฟังกันนะครับ ก่อนอื่นพูดถึงที่มาที่ไปกันก่อนนะครับของเลขกลุ่มนี้นะครับประกอบด้วยเลขคู่3คู่ด้วยกันก็มี9669นะครับ 6446แล้วก็44นะ <laughs> พอดีเมื่อกี้ จอใน Facebook รู้สึกมันจะดับไปนะครับตกใจนะครับ ก็ทั้ง3คู่นี้คุยทำรีวิวหมดแล้วเลขคู่แล้วกลับไปดูพื้นฐานกันได้แล้วก็ถ้าเกิดเป็นเลข3ตัวนะครับก็จะประกอบไปด้วย964469นะครับแล้วก็644446เนาะ <coughs> ขออภัยครับ ก็3กลุ่มคู่นี้ก็ทำไปแล้วนะครับสามารถกลับไปดูกันได้นะครับ เผื่อใครที่เข้ามาชม Channel ครูเอกครั้งแรกนะครับก็จะ บางทีตามเลข2ตัวเลข3ตัวมาแล้วรู้สึกว่าเลข4ตัวมันต่างยังไงทำไมถึงไม่สามารถขอสลับได้อะไรเงี้ยเพราะบางที เคยบอกไว้แล้วว่าถ้าเป็นเลขคู่มันก็มีความใกล้เคียงกันนะก็เลย ให้คู่กันไปเลยนะครับแล้วก็3ตัวก็มีความใกล้เคียงกันต่างกันไม่มาก ยังอยู่ใน 60-70% อยู่ก็ เลยให้ควบไปเลยอย่างเช่นกลุ่มมันเนี่ย644ก็446ก็ควบไปได้เลยนะครับ มันต่างกันไม่มากแต่ถ้าเป็น4ตัวเนี่ยมันต่างกันมากครับเพราะว่ามันต่างกันถึง2ตำแหน่งอะ เวลาอ่านถ้าอ่านมันต้องอ่านตามตำแหน่งมันถึงจะพอมองภาพออกนะครับก็เลยทำเลข4ตัวเนี่ย แยกกันสมมุติว่ากลุ่มวันเนี้ย9644ก็ถ้าใครขอ4469เนี่ยเพราะว่ามันเลขสลับกันใช่ไหม ก็ขอได้นะครับ <laughs> ก็ขอได้ อ๋อลืมบอกไปตอนนี้คิวอ่ะมันอยู่ที่12เดือนนะ <laughs> ใครที่ขอเข้ามาวันเนี้ยณวันนี้วันที่20นะ20สิงหาคมคุณอาจจะได้ชมประมาณ20วันนี้วันที่20สิงหาคมใช่ไหม2566คุณอาจจะได้ชมรีวิวที่คุณขอไว้ในวันที่20สิงหาคม2567 <laughs> เพราะกลุ่ม4ตัวเพราะครูเอกทำแบบทุกคลิปไงพอมันทุกคลิปใช่ป่ะพอมันทุกคลิปเนี่ย แล้วมันทำแค่วันละคลิปไงแล้วมันก็จะยาวไปเลยแล้วกลุ่ม4ตัวเนี่ย มันไม่สลับกันเพราะมันไม่สลับกันมันไม่ใช่แค่พันมันไม่ใช่แค่ 4,000 5,000 กลุ่มนะ นึกออกใช่ไหมครับก็เหมือนกับถ้าเลข3ตัวนี้อธิบายฟังก่อนบางคนบอกโอ้โหนานมาก เลข3ตัวเนี่ยทำคู่กันปกติเนี่ยถ้าไม่คู่กันมันจะประมาณ 1,200 1,000 ถึง 1,200 ถึง 1,500 ครูเอกไม่ได้เก่งคณิตศาสตร์ขนาดนั้นนะครับ ประมาณเนี้ยแต่ครูเอกมารวบใส่กันมันก็เลยมี550กลุ่ม รวบใส่กันก็คือ1 2 3 3 2 1เนี่ยพอมารวมกันก็เลยลดลงมาประมาณเหลือ550กลุ่ม แต่คราวเนี้ยถ้าเป็น4ตัวก็คูณ10เข้าไป คูณ10จาก3เข้าไปมันก็จะกลายเป็นอีกเท่าตัวหนึ่ง หมายถึงลำดับมันใช่ไหมนั่นเลย <laughs> แล้วตอนนี้ทำมาได้แค่200กลุ่มไง คือจริงๆมันเป็นหมื่นน่ะมันเป็นหมื่นกลุ่มอ่ะนึกออกใช่ไหมแล้วเวลาคนขอน่ะคุยสังเกตดูหลังๆเนี่ยรู้สึกจะไม่ซ้ำกันเลยนะ <laughs> รู้สึกจะไม่ซ้ำกันเลยโอ้ขออนุญาตครับลืมปิดเสียงเนาะ พอมันไม่ซ้ำกันเลยเนี่ย มันก็เลยยาวครับ มันก็เลยยาวนะครับเพราะฉะนั้นกราบขออภัยตรงนี้ด้วยถ้าใครขอมาแล้วมันโอ้โหนานเหลือเกินอะไรเงี้ยนะครับกราบขออภัยด้วยนะครับคิวยาวจริง <laughs> นะครับ แล้วก็อีกอย่างถ้าเป็นลูกศิษย์เขาก็แทรกได้เลยไงพอเขาแทรกได้ปุ๊บมันก็จะถอยถอยถอยไปอีกนะครับโอ้กราบขออภัยจริงๆ <laughs> บางคนมาหลังใหม่เมื่อไหร่ผมจะได้นะครับก็กราบขออภัยนะครับผม โอเค นะครับ มาเข้าสู่รีวิวกัน คุณปิติบอกว่า 9644 อยู่ท้ายใช่ไหมเดี๋ยวผมงั้นผมพูดท้ายก่อนจริงๆอ่ะกลุ่มนี้ด้านหน้าโอเคอยู่นะครับ เลขท้ายเป็นเลข4นะครับคนเลข4เนี่ยข้อเด่นก็คือเป็นคนที่ ชอบแสวงหา คำตอบ ชอบแสวงหาคำตอบแต่ไม่ได้หมายถึงว่าคิดค้นอะไรใหม่นะ คือคิดได้บ้างแต่ไม่ได้เก่งเหมือนว่าไม่ได้แบบจะไปคิดอะไรให้มันออก ขนาดนั้นอ่ะเหมือนเลข9อ่ะคือมีความคล้ายกันคือชอบแสวงหาคำตอบ แต่เลข9เนี่ยทั้งคิดขึ้นมาเองแล้วก็แสวงหาคำตอบด้วยมันจะได้2อย่างแต่เลข4คือ เขาเจออะไรที่เขาสงสัยเขาจะไปหาคำตอบแต่เขาไม่ได้คิดเองนะ มันมีความต่างอยู่แต่ละตัวเลขแต่ถามว่า ข้อดีของเลข4คือ พอไม่ได้คิดเองปุ๊บความเร็วของมันก็คือไปหาวิ่งไปหาคำตอบวิ่งไปหาคำตอบเอ๊ะมันเกิดจากอะไรมันเป็นยังไงต้องศึกษาให้ดูมันจะมีความเขาเรียกว่าอะไรหัวไบรท์อยู่ตรงที่ว่าเอ้ยจะหาทางออกยังไงจะหาคำตอบอย่างไรอะไรเงี้ย ก็ถือเป็นเลขที่หาคำตอบเก่งแล้วก็หาทางออกได้เร็ว นะครับประมาณนี้นะก็คือมันไม่ได้เสียเวลาว่าจะต้องสนใจว่าสิ่งนั้น มันจะต้องสร้างยังไงสังเคราะห์คือไม่ได้เก่งสังเคราะห์ แต่หาคำตอบเก่งไปหาคำตอบที่เขาคนอื่นเขาคิดไว้แล้วเขาทำได้เก่ง นะแล้วเพราะว่าอีกอย่างหนึ่ง จุดเด่นก็คือเขา ไม่ชอบการอยู่เฉยๆชอบการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเพราะว่ารู้สึกว่าไอ้ตรงนี้มันทำแล้วรู้สึกเบื่อก็ไม่เอา ไปทำอย่างอื่นดีกว่าเป็นคนขี้เบื่อ <laughs> นะครับข้อด้อยอาจจะเป็นคนขี้เบื่อแล้วก็ ไม่ค่อยนิ่งอ่ะ อยู่เฉยๆไม่ค่อยได้ชอบทำนู่นทำนี่ทำนั่นชอบคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นแต่ไอความคิดเนี่ย มันไม่ได้เป็นความคิดที่ ต้องคิดมาใหม่นะมันเป็นความคิดอาจจะวนไปวนมาก็ได้ซึ่งหลายคนจึงมองว่าด้านเด่นนะมันก็เป็นคนชอบหามาแต่ด้านด้อยคือบางคนก็บอกว่า บางคนก็คิดไปเรื่อยคิดไปเรื่อยเปื่อยคิดไม่มีแก่นสารอะไรอย่างเงี้ยถามว่าได้ไหมก็ได้ครับ แต่ว่าครูเอกบอกทุกคลิปแล้วก็แทบจะ ทุกชั้นเรียนเลยว่า เลขมันบอกทางคือเลข4มันจะมีแนวทางเป็นประมาณนี้คุณจะให้มันไปทางบวกหรือทางลบอันนี้มันอยู่ที่ตัวคุณเอง ถ้ารู้สึกว่าเอ้ยตอนนี้ขี้เบื่ออารมณ์ไม่ดีหรือว่าเป็นคนที่แบบ คิดแล้วจมไม่ลงอะไรเงี้ยคุณต้องเบรกตัวเองต้องรู้ตัวพอรู้ตัวปุ๊บเราก็จะรู้ว่าเอาเรามีอาการแบบนี้เราต้องหยุดอาการด้านลบ แล้วก็ไปเอาใส่แต่ให้มันเกิดแต่ด้านบวก แบบนี้นะครับเลขมันถึงจะมีผลได้อย่างชัดเจนนะครับอ่ะโอเค ข้อต่อมานะครับก็คือตำแหน่งต่อมาเป็นยังเป็นเลข4อยู่นอกจากจะเป็นคนชอบหาแสวงหาคำตอบหาอะไรที่มันแบบไม่ซ้ำซากไม่จำเจชอบทำอะไรใหม่ๆแล้วเนี่ยเขายังเป็นคน เปิดโลกกว้างได้เยอะมากๆคือยิ่งอยากจะรู้อะไรแล้วต้องไปรู้ให้ได้แล้วแถมแนวคิดจะเป็นแบบว่า เฮ้ยแค่สมมุติว่าเราอยากจะรู้เรื่องการทำสมุดอย่างเงี้ย สมุดทำจากกระดาษใช่ไหมกระดาษแล้วมันเป็นยังไงกระดาษแบบนี้คือเขาจะ เรียนรู้เรื่องการทำสมุดทำหนังสือทำอะไรพวกเนี้ย เรียนรู้จากหลายๆที่ ไม่ใช่แค่เอ้ย ที่เนี่ยเขาทำสมุดใช่ไหมเราไปดูที่นี่ที่เดียวจบไม่เขาไม่จบแบบนั้น เขาจะไปที่นี่ทำนะที่นั่นก็ทำที่นู่นก็ทำที่นี่ก็ทำอะไรเงี้ยเขาจะไปแสวงหาจน มีกี่ที่ก็ไปหาหมดอ่ะ แสดงว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะ คิด คือคิดอะไรใหม่ๆตลอดแล้วก็คิดอะไรมันกว้างๆอยู่ตลอดเวลา ก็ถามว่าเป็นคนที่ใจเย็นมากเลยนะที่คิดกว้างได้ขนาดนี้นึกออกใช่ไหมครับ <laughs> เป็นคนที่ปรับตัวเก่ง มันไม่ใช่แค่นี้มันอาจจะไม่ใช่แค่นี้นะมันอาจจะมีเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนู้นอะไรคิดบางคนในมองสำหรับผมมองเชิงบวกว่าเขาเป็นคนที่ เปิดโลกกว้างเปิดโลกทัศน์ได้ดี ชอบหาอะไรใหม่ๆชอบอะไรที่มันแบบไม่ได้ซ้ำซากจำเจแต่ว่าข้อด้อยคือบางคนก็มองว่าเมื่อไหร่จะเสร็จสักทีเมื่อไหร่จะทำสักทีเมื่อไหร่จะ เลิกหาคำตอบแล้วตัดสินใจสักทีอะไรพวกเนี้ย คือเขาไม่ได้ซีเรียสด้วยนะว่าจะต้องตัดสินใจแล้วมันจะแต่เพราะว่าปัญหาเหมือนว่าเขาเป็นคนมองว่า เดี๋ยวมันก็มีปัญหาคือถ้ามันมีปัญหาแล้วเราไม่ยอมยืดหยุ่นนะมันจะไม่เกิด มันก็จะเกิดปัญหาที่แบบว่ามันก็จะเครียดอ่ะเขาเป็นคนไม่ชอบความเครียดไง <laughs> อย่างที่บอกเป็นคนชอบความซ้ำซากจะเปลี่ยนเขาไม่ชอบอยู่แล้ว เขาเลยประมาณว่าให้หาจุดลงตัวจริงๆแล้วค่อยลงไปดีกว่า ถ้ามันมีก็ค่อยลงไปถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรช่างมันผ่านไปก่อน <laughs> อะไรประมาณนี้มันก็มีทั้งเด่นทั้งด้อยในตัวนะบางคนอาจจะมองว่าเป็นคนหลักลอยเป็นคนแบบโอ้คิดอะไรไม่รู้จักมีหลักมีเกณฑ์อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้ามองในมุมบวกก็คือ มันยังไม่ใช่อ่ะมันยังไม่ถึงเวลามันยังไม่ถึงที่ แต่ฉันก็พยายามหาคำตอบอยู่นะ ไม่ใช่ว่าฉันอยู่เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะไม่ได้เป็นคนอยู่เฉยๆอยู่แล้ว เราก็ต้องเข้าใจสมมติเรามีคนเป็นคนที่เจอเลขเนี้ยเราก็ต้องเข้าใจเขาด้วยว่าเขาเป็นคนสไตล์ประมาณนี้ นะครับแต่ข้อดีมันไม่อยู่ที่อาจจะตรงท้ายๆอาจจะรู้สึกซีซีรู้สึกโอ้ ไม่โอเคบางคนที่ว่ามันไม่โอเคแต่ตำแหน่งต่อมาเขาเป็นเลข6ไง เขาเป็นคนที่ สามารถสมมติว่าเขาได้ไอเดียสิ่งที่เขาไปค้นมาเยอะๆเขาได้ไอเดียอะไรมาแล้ว เขาสามารถถ่ายทอดให้คนเห็นภาพได้เก่งมาก เห็นแบบเข้าใจเลยอะ ไม่ต้องมีลำดับไม่ต้องมีขั้นตอนแต่พูดเฉพาะในสิ่งที่ ให้คนเห็นปุ๊บอ้าว แบบนี้เหรอแล้วคนจะลืมไปเลยว่า ไอ้ที่คิดมาเยอะๆปล่อยไปคิดว่าเขาเป็นคนแบบไม่ค่อยเอาอะไรเนี่ย จะรู้สึกแบบจบไปเลยจบเนี่ยคือจบไปเลย เพราะเขาอธิบายเก่งมาก คือพูดคุยหรือว่าเชื่อมโยงหรือว่านำเสนอสิ่งที่เขาเข้าใจหรือสิ่งที่เขากำลังเปลี่ยนแปลงหรือสิ่งที่เขาเป็นอยู่เนี่ย ให้คนอื่นเข้าใจได้ดี ผมถึงบอกว่าคนนี้มีความพริ้วผมเรียกว่าเป็นคนปรับสถานการณ์เก่ง แล้วก็ไม่ได้เป็นคนที่เอามาคิดให้มันจนเครียดจนแบบ คือหาที่ลงง่ายคืออารมณ์นะอารมณ์หาที่ลงง่ายแต่บางคนจะมองว่าเอ้ยมันไม่ใช่การหาที่ลงมันหมายถึง ไม่รู้จะจอดตรงไหนไม่รู้จะแลนดิ้งไหนก็แบบ คือถ้ามันเป็นอยู่ในคนที่ไม่สามารถคุมอารมณ์ตัวเองได้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของคนที่แบบ ไปเรื่อยก่อน หลักลอยไปก่อนตอนเนี้ยก็คือให้มันแบบ ปล่อยมันผ่านไปก่อน แต่คนอื่นเขาจะเอาตอนเนี้ยแต่มันไม่พร้อมก็ต้องปล่อยให้เวลามันเป็นสิ่งรักษาไปก่อน <laughs> อะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวพอมันได้ที่เดี๋ยวมันก็ได้เอง นึกออกใช่ไหมครับก็เป็นคนประมาณเนี้ย แต่ถ้าคุมได้นี่โอเคนะเพราะว่ามันเหมือนเป็นคนรอจังหวะ รอแบบเอ้ยอันนี้ไม่ได้เลี่ยงไปก่อนอันนั้นไม่ได้เลี่ยงไปก่อน เดี๋ยวมันก็เจอคำตอบเองถ้าเจอคำตอบเดี๋ยวเราค่อย จัดการ แล้วข้อดีตามตำแหน่งต่อมานะคือต่อจาก6มันเป็นต่อจาก6ต่อไปมันเป็น9ไง ถ้าเกิดว่าเขาได้อันนี้สมมตินะครับถ้าเกิดว่าเขาได้ไอเดียได้แนวคิดสิ่งที่เขา คิดว่าคนอื่นคิดว่าเขาไม่เอาอะไรเลยเนี่ยนะครับแต่พอเขานำเสนอปุ๊บแล้วทำให้คนอื่นได้เห็นนะ มันจะเกิดขึ้นเลย มันจะไม่ช้านะแล้วมันจะไปเรื่อยๆ เหมือนคนที่เหมือนรถยนต์นะครับถ้าคุณไม่มีกุญแจมันก็สตาร์ทไม่ติดถูกไหมแต่คน 9644 นี่คือ เมื่อไหร่ที่มีกุญแจเมื่อไหร่ที่มีสิ่งที่เหมาะสมแล้วสตาร์ทปุ๊บ เครื่องมันจะเดินอย่างดีอ่ะอย่างเรียบ อย่างแบบทุกอย่างในรถเนี่ย ขับได้เลยไม่ต้องมีไม่มีสะดุดไม่มีนู่นนี่นั่น คือเขาแค่รอ key อะไรสักอย่าง ในจังหวะชีวิตเขาอะถ้าเมื่อไหร่ที่มันมี key นะเขาไปได้เลย ผมถึงบอกว่าทำไมมันถึงพลิ้วไหวในกระแสเพราะว่าเมื่อไหร่ที่กระแสมันยังไม่เกิดเมื่อไหร่ที่ช่วงเวลามันไม่ได้หรือว่าอะไรที่มันยังไม่ได้ in trend อ่ะมันยังไม่ได้ถึงเวลาของมันอ่ะ เขาก็ยังทำไม่ได้เขายังตัดสินใจไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่มีอะไรรองรับ นึกออกใช่ไหมครับเขาจะเป็นคนประมาณนี้แต่ถ้าเมื่อไหร่มีอะไรรองรับเหมือนสิ่งแวดล้อมหรือว่าจังหวะนั้นอ่ะมันมาละกระแสมันได้ละ รอแค่กุญแจเท่านั้นแหละปุ๊บเข้าไปปุ๊บโอ้พลิ้วเลยทีนี้ ยาวคนอื่นยังรู้สึกว่าเอ้ย เห็นนิ่งๆไม่ได้นะมันจะมีคำหนึ่งที่เขาชอบพูดกันนะ <laughs> เห็นเงียบๆกินเรียบนะครับเนี่ย นี่แหละคนประมาณเนี้ย <laughs> เห็นไม่ได้อะไรแบบโอ้ไม่ได้อะไรเลยพอถึงเวลาจังหวะได้ปุ๊บโอ้โห ตบหมดอะ ล้มกระดานอะ <laughs> ประมาณเนี้ยนะครับก็ ลองพิจารณาดูนะว่าเป็นสไตล์ของตัวเองหรือเปล่าหรือตัวเองยอมรับมันได้ไหมเป็นคนไม่ค่อยซีเรียสอะไรเท่าไหร่นะครับแต่บางคนอาจจะมองว่ามันโอ้โหดูไม่จริงจังเลยอะไรเงี้ยมันแล้วแต่คนไงคนอาจจะชอบสไตล์แบบนี้แล้วมันแค่รอจังหวะชีวิตก็ได้นะครับแต่บางคนจะรอทำไมทำไมไม่เริ่มเองอะไรเงี้ย แต่บางคนมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะเขาเกิดมาเพื่อบางอย่าง อย่าง ส่วนตัวผมก็รู้สึกแบบนั้นว่าบางทีชีวิตเราอะต่อให้เรา มันมีเพื่อนผมคนหนึ่งพูดว่า เราคุยกันเรื่องของอะไรนะ ทำ มันมีคำพังเพยว่าเอ้ยไม่ใช่คำพังเพยนะ มันคำเขาเรียกว่าคำที่ชอบใช้สร้างแรงบันดาลใจใช่ไหมที่แบบว่า ขยันผิดที่10 ปีก็ไม่รวยเพื่อนผมก็เลยบอกว่าสำหรับมันไม่ใช้ไม่ได้กับทุกคนนะบางคนเนี่ย ต่อให้มันไม่ขยันนะแม่งก็รวย <laughs> ต่อให้ไปอยู่ผิดที่ ต่อให้ไปอยู่ผิดที่ มันก็ ต่อให้ไปอยู่ถูกที่บางทีมันก็ไม่ได้อ่ะ ก็มันไม่ใช่จังหวะมันไม่ใช่จังหวะชีวิตมันอ่ะ นึกออกใช่ไหมบางคนที่แบบ ได้ที่ที่คนอื่นเขาหากันแบบ เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นคนอ่ะอยากได้ตำแหน่งงานคุณอ่ะแต่อันเนี้ยอยู่ดีไปสมัครปุ๊บแล้วมันจังหวะที่บริษัทเนี่ยขาดพอดีไม่เคยขาดมาก่อนแต่จังหวะที่ขาดพอดีแล้วฝีมือก็ไม่ได้เท่ากับคนที่เคยมาสมัครก่อนหน้านั้นแล้วเขาก็ได้ไปอยู่แล้วก็ไม่ได้ทำงานดีนะแต่แค่จังหวะมันได้ไง แล้วก็ไม่ได้ดี คือบางทีอ่ะทุกอย่าง มันมี turning point อ่ะของมันอยู่แล้วมันมีจุดตัดอ่ะ มันมีจุดตัดของมันถ้ายังไม่ใช่จุดตัด มันก็ไม่เกิดครับยังไงก็ไม่เกิด จะบอกว่ามันเป็นชะตาเป็นอะไรอันนี้มันก็อาจจะอย่างนั้นก็ได้ครับผมก็ไม่ได้คือผมอยากจะแนะนำว่าบางทีอย่าไปเครียดกับไอ้สิ่งที่เฮ้ยมันยังไม่ถึงเวลา เราจะไปอย่าไปตามว่าเฮ้ยมันโหยังมันยากนะมันไม่ได้หรอกคุณต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตคือจังหวะมันยังเปลี่ยนไม่ได้ครับไม่ต้องเปลี่ยนครับ คุณก็แค่ เข้าใจลมหายใจตัวเองว่าตัวเองคิดอะไร อันนี้ผมพูดถึงเลข9644นะอันนี้อธิบายให้ฟังว่าบางคนเขาจะบอกว่าเฮ้ยคุณทำอย่างเงี้ยมันไม่ดีมั้ย มันอาจจะไม่ใช่ตัวคุณก็ได้คุณไม่จำเป็นจะต้องคิดในแบบที่คนอื่นคิดก็ได้คุณอาจจะคิดในมุมของตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเองในสิ่งที่ตัวเองเป็น นั่นแหละผมว่ามันโอเคสุดแล้วนะครับไม่ต้องไปแคร์ว่าเหมือนก็แบบคนบอกโอ้ยฉันไม่ได้ใช้เลขเบอร์ไม่ได้เป็นเบอร์มงคลแบบชาวบ้านเขาอะไรเงี้ย ชีวิตฉันต้องไม่ดีแน่ๆไม่ต้องไปคิดครับสำหรับผมนะผมไม่ได้ซีเรียสอะ <laughs> เรื่องนี้ นะครับก็บางทีบางคนน่ะไม่ได้ใช้แล้วมันซีเรียสมากไม่จำเป็นต้องซีเรียสครับ ก็เดี๋ยวมันก็มาเองจังหวะนะครับไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปคิดอะไรมาก ทำใจตัวเองอยู่กับจิตพลังรวบรวมพลัง ที่อยู่ได้ให้ได้นะครับอ่ะโอเคนะครับ อันนี้คือด้านหลัง แต่ที่ผมบอกว่าทีเด็ดที่ผมบอกว่าตอนต้นคลิปว่าด้านหน้าทีเด็ดไหมด้านหน้าทีเด็ดกว่านี้เยอะ หนึ่งสนุกยิ้มง่ายแต่งตัวดีสวย หล่อ โอ้โหนี่ดูดเลยถ้าอยู่ข้างหน้านะ964นี่ตัวดูดเลย คุยเก่งด้วย คุยเก่งแล้วพูดดีด้วยนะไม่ได้พูดแบบ อะไรนะน้ำท่วมทุ่งไม่นะ พูดดีด้วยวางตัวดีด้วย เป็นคนที่แต่งตัวเนี้ยบเลยนะแบบ สดใสร่าเริงยิ้มเก่งยิ้มง่าย เนี่ยดึงดูดแน่ซึ่งมันจะมีผลแต่สำหรับเรื่องของความรักถ้าอยู่แถวหน้านะครับก็อยู่แถวหน้าบุคลิกนี่ ดูได้แทบจะทุกอาชีพนะยกเว้น อาชีพที่มันต้องใช้หลักที่แบบประมาณว่าความมุ่งมั่นตั้งใจมากๆดูน่าเชื่อถือสูงๆอ่ะพวก แบบพวกผู้พิพากษาอะไรขนาดแต่จริงๆผู้พิพากษาอารมณ์แบบนี้ก็น่าจะ ลูกความก็น่าจะสนุกนะ <laughs> แต่เขาก็ต้องมีความหนักแน่นในบางส่วนของเขานะ ประมาณนี้นะครับซึ่งเรื่องต่อไปเรื่องความรักแน่นอนว่าเนื่องจากบุคลิกคุณดึงดูดอยู่แล้วแล้วคุณที่เป็นคนที่มีอารมณ์สุนทรียะสูง จินตนาการดีเวลา อยู่กับแฟนหรืออยู่กับคู่รักก็จะประมาณว่าเอาอกเอาใจเก่ง คนแบบเนี้ยแม้กระทั่งยังไม่ได้เป็นแฟนกันอ่ะคนก็ชอบเข้าหาเพราะคุณคุยสนุกคุยเก่ง นะครับแล้วคุณก็แต่งตัวดีถึงคุณจะหน้าตาไม่ดีแต่คุณมีเลขเนี้ยก็จะเป็นลักษณะของคนมีคน entertain คนเก่งอ่ะ หาเรื่องสนุกหาเรื่องตลกคือมันได้เสน่ห์ในตั้งแต่บุคลิกก็ได้ คำพูดคำจาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมมันก็เลยเรื่องความรักผมมองว่า ถ้าเราไปจีบเขาหรือเขามาจีบเราก็ตาม โอกาสที่จะสามารถคบหากันมันก็ง่ายกว่า มันก็ง่าย มันก็คือมันก็เปิดโอกาสมากกว่าเลขอื่นๆ ส่วนใหญ่ที่เป็นพวกเลขทำงานเลขอะไรพวกนี้นะครับ แล้วเขาเป็นคนเปิดรับหลายๆคนนะเขาไม่ได้เป็นคนปิดกั้นอะไรมากมายนะครับ ก็คือเจอใครเขาก็คุยสนุกได้ เพราะนั้นเรื่องความรักคุยให้เชิงบวกแล้วกัน แต่ว่ามันก็จะมีจุดด้อยเหมือนกันไม่ใช่มันจุดเด่นอย่างเดียว ก็คือเขาเป็นคนที่อารมณ์ค่อนข้างมันไม่ค่อยนิ่งอ่ะ บางทีก็มีอารมณ์แปรปรวน ถ้ามีอารมณ์โกรธก็พ่อแง่แม่งอนบ้างอะไรเงี้ย ขี้หึงบ้างอะไรประมาณเนี้ย นึกออกใช่ไหมครับ แต่ว่า ก็เป็นคนหายเร็วด้วย ก็หึงบ้างหึงพอเป็นพิธี แต่ไม่ได้โกรธแบบเป็นฟืนเป็นไฟนะ ก็คืองอน งอนแบบอย่าให้ง้ออะไรประมาณนี้ ก็ ง่ายครับ ดูแลง่ายคนเนี้ย <laughs> นะครับ ถ้าพูดเรื่องความรักนะครับอ่ะต่อไปเรื่องสุดท้ายเรื่องของการเงิน คือถ้าเป็นการเงินเนี่ยเขาเป็นคนที่หาเงินได้หลากหลายวิธี ขยันขยันหน่อยครับ แล้วการเงินเข้าแน่ๆ ขยันหน่อย ผมพยายามให้ ส่วนใหญ่ผมแนะนำให้ขยันนะ ไม่ว่าคุณจะมีเลขอะไรยังไงคุณต้องขยันทำมาหากินคือคุณมีเลขแล้วคุณอยู่เฉยๆอ่ะเงินมันก็ไม่มา <laughs> ต่อให้ครูว่าอยู่เฉยๆนะครับเบอร์เนี่ยเดี๋ยวมันช่วยกันนะครูไม่เชื่อแบบนั้นไงครูเชื่อว่ามีเบอร์ที่ดีที่เกี่ยวกับแนวทางการหาเงินที่ดี คุณก็เข้าเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในกระแสของการหาการเงินนะ แล้วคุณจะดี นะครับอ่ะโอเค น่าจะครบทุกลืมบอกไป ด้านด้อยของการเงินนะก็คือ เก็บเงินไม่ค่อยเก่งอ่ะใช้เงินเก่ง <laughs> จัดการไม่ค่อยดีแต่หาเก่งนะ เต็ม10ให้สัก7แล้วกัน เพราะว่ามันเป็นคนที่แบบอยากใช้ก็ใช้อ่ะเพราะฉะนั้นต้องรู้จักดูแลการเงินดีๆนะครับแต่เรื่องหาไม่หาได้อยู่แล้วไม่ลำบากนะครับอ่ะโอเคน่าจะครบถ้วนรอบด้านนะครับสำหรับเลขกลุ่มนี้คุยยาวหน่อยเพราะว่าบางคนน่ะเจอเลขที่มันลักษณะแบบ โอ้มันดูอ่อนปวกเปียกเลยจะต้องจัดการยังไงก็แนะนำกันแล้วในคลิปหรือว่าใน ที่รีวิวไปให้ฟังนะครับ แล้วพบกันนะครับสำหรับ คลิปต่อไปนะครับยังคงอยู่ในชั้นเรียนอยู่นะชั้นเรียนขอนิยามเมื่อคืนก็ขอเข้ามาผมก็เรียงไว้หมดแล้ว รอไม่นานครับสำหรับทางชั้นเรียนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามทั้งทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์แล้วก็ทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์นะครับตอนนี้มีคนสอบถามเข้ามาเรื่องของการสมัครเรียนนะก็เริ่มต้นรับจริงๆก็ต้นเดือนแต่ถ้าใครอยากเข้ามาก่อนก็ คุยมาหลังไมค์ได้นะครับครูเอกก็ยัง เปิดรับเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็นทางการนี่ก็วันที่1กันยายนนะครับจะเริ่มรับสมัครจริงๆจังๆเนาะ อ่ะโอเคขอบคุณทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูเอกด้วยแล้วพบกันในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ